ค่ะจากจังหวัดมหาสารคามเมื่อสักครู่นะคะ ไปต่อกันที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะคะนำข้าราชการค่ะ ทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระกุศล เนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญาค่ะ
ที่บริเวณเฮือนโบราณหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่น นายไกรสรกองฉลาด ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนำคณะรองผู้ว่าขออภัยค่ะนำคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการศาลทหารตำรวจ ร่วมทำบุญตักบาตรถวายพระกุศล และถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา 8 มกราคม 2567 โดยมีพระภิกษุสามเณรจากวัดต่างๆ ในอำเภอเมืองขอนแก่น 38 รูป ออกรับบิณฑบาต สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงประสูติเมื่อวันที่ 8 มกราคม 2530 ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้ทรงอุทิศพระองค์ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการ เพื่ออำนวยประโยชน์สู่แก่อาณาประชาราษฎร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสืบสานรักษาและต่อยอดภูมิปัญญาผ้าไทย ด้วยพระทัยที่มุ่งมั่นในการสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และยังทรงสร้างแรงบันดาลใจนำแนวคิดอันเป็นสากลมาพัฒนา ต่อยอดผ้าไทยให้เป็นเครื่องแต่งกายที่สวมใส่ได้ในชีวิตประจำวัน เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัย ตามแนวพระดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุกค่ะ